ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Sausage Man นะ พับจีไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกอืม เอออยู่กับผมเจ้าเดิมครับ เพิ่มเติมไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะลงเมืองเดือดเจอแล้วครับศัตรูหนึ่ง อี เอ อ่ะก็มาดีครับเวน ให้สิบเลย ให้สิบเลยวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์บูธแรกแจก พี วี ซี ครับอ่า ตายไปตายไป โหเราลงไม่ถึงตลอดเลยอะ โดดเมืองนี้นี่ลงไม่ค่อยถึงเท่าไหร่อูกระตุก โอ้โห กระตุกจะจัดบอกเลย พร้อม พร้อมแตกแล้ว โอเค อูกระตุก กระตุกมาก ผมอะกระตุกมาก เล่นเกมนี้ทุกครั้งผมกระตุกทุกครั้งเลย อีไง โคตรกระตุก บอกเลย คือมันแบบมันกระตุกเล่นไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าโทรศัพท์เล่นไม่ได้นะ คือแบบโทรศัพท์มันเล่นได้เว้ย แต่ก่อนมันไม่กระตุก แต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มกระตุกละ แบบว่าโทรศัพท์มันร้อนตลอดเวลา มันมันจะกระตุกตลอดเวลา เอาใหม่ เราจะต้องไปห้องซ้อมของเราก่อน ไม่ใช่ห้องแบบว่าฝึกยิงนะ ห้องซ้อมเลย ห้องซ้อมแบบห้องซ้อมส่วนตัวเลยนี่ ห้องซ้อมส่วนตัว มันต้องมานี่แล้ว ลงปาร์ตี้อาเดย์นะครับ อันนี้ เนี่ยคือแบบว่าตอนนี้โทรศัพท์ผมร้อนมากเลยนะ มีบอกอุณหภูมิปะเนี่ยพวก โอ้โห ใช้ ซี พี ยู ไปเมื่อกี้ขึ้นมาห้าสิบบอกเลย frame rate ตก <laughs> frame rate ไปที่สี่แล้วก็ จี พี ยู ใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ แล้วอะครับ โอ้โห เยอะจะจัดบอกเลย โอเค มาใหม่ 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 เราจะปิดการห้ามรบกวน เออจะ เปิด อ่ะอ่ะ เราจะเปิดการห้ามรบกวนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ สันทัดหรือคุยกับใครเรียบร้อยแล้ว ก็มาดิเอ้ย ทำไมเราเข้าสี่อ่ะ โอ้โห ทีมไม่นะ มาสี่คนเฉย โอ้ ตึงว่ะ ตึงจัด เลย โอ้ ปกติผมเล่นคนเดียวนะครับเนี่ย ผมจะ
Number one,
โชว์ โชว์แชมป์ให้ดูเลย
become the new jump master.
เล่นคนเดียว เล่นสี่คนไม่ ไม่ค่อยชอบอ่ะ แย่แย่แย่ลง ลงไหนเนี่ย ลงไหนครับเนี่ยแค่แผนที่ยังไม่โหลด ว่า โอ้โห มาสี่ลง ลงบ้านเล็กแค่ นะ โอ้โห
Number two,
ไอเวน
lead the team.
เอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย ลงมาแค่ไหนโอ้โห มีคนลงกับเราด้วย เขาจับคายเลย โอเค มา มาครับ ลูกซอง ลูกซองกำนัน เฮ้ยเขาเขาก็โดดลงไปข้างล่าง เขาโดดลงไปข้างล่างเฮ้ยอะไรของผม ผมไม่ให้คุณหรอกโถไอเวน ผู้ยงผู้หญิงไอ้ตามหมดอ่ะอืม เฮ้ยเขาไปแล้วว่ะตอนแรกเขาลงมากับเราแล้วเขาก็บินหนีไปแล้วว่ะโอเคเราไปฟาร์มของก่อนดีกว่ามีคนวิ่ง บอทหนึ่งเอ บอทไหมฉัน บอทมาเออ เฮ้ยมี มีบอทมาอีก โอ้กระตกจัดจัดบอกเลยเฮ้ยเฮ้ยบอทบอท โอ้โหเก็บบอทไปสามตัวแล้ว น้องๆ <laughs> ธรรมดาที่ไหนอะบอทสามตัวอิ่มอิ่มอ่ะอิ่มอิ่มอะครับแต่เราก็ไม่มีเลือดนะ บอทจ๋าแจกเลือดหน่อยจ้ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อ๋อหมวกสองเลือดลดเยอะ ยิงแต่หัว หูข้างๆอย่างเดือดอะบอกเลย เดือดจัดเดือดจัด โอ้อย่างนัว เจ็บจัด เฮ้ยเขาเข้าบ้านอะเราเราเราเล่นไม่ได้เนี่ย
Is down.
เฮ้ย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  เฮ้ย
Is down.
อะไรครับเนี่ย เฮ้ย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 โอ้โห
Is eliminated.
โอ้ยผมยิงไม่โดนเลย เฮ้ยเพื่อนข้างหน้าตัวเออ
Is down.
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยผมยิงไม่โดนเลย
Is eliminated.
โอ้โคตรไก่
Is eliminated.
<laughs>
Is eliminated.
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยปืน แม่งเล่นโคตรยากเลย
Marking target location.
อ่าปืนนี้มันเป็นปืนที่แบบว่าผมเล่นไม่ได้จริงๆว่ะ รอให้ฝึกให้ตายอะไรแม่งก็เล่นไม่ได้วะ ปรับเสียงด้วย เสียงไอเวน เออ เฮ้ยโอ้ปรับยากเย็นเหลือเกิน ตรงไหนเนี่ย โอ้แบบภาพโคตรกะโหลกกะลาทุเรียนงอนลำไยมาก <laughs> โอ้ my god โทรศัพท์ฉัน โอเคโอ้โหลงมาอย่างนี้ไม่มีกระตุกด้วยโอ้โหโคตรเฟี้ยว นี่นี่คือการลงครั้งแรกที่ไม่มีกระตุกโอ้โหแต่เดินไปเดินมาก็กระตุกเหมือนกันนะ โอ้โห เม็ดกระสุนนี่เป็นพิกเซลกันเลยทีเดียวเชียวมาถึงก็ได้หมวกสามมาเอ้ยไม่ใช่ได้เกาะสามมาโอเคแล้วก็มี เอ เค มาสวยบ้านนี้ถือว่าไม่เกลือแต่ไม่มียาไม่มีกรงไม่มีเกาะไม่มีแค่อะไรเลย โอเคหาเกาะครับ เฮ้ยแล้วก็ เปลี่ยนเป็นอันนี้ เดี๋ยวโชว์โชว์เหนือไอ้นี้ให้ดู อะไรวะโชว์ เอ เค ให้ดู เอ เค บอกเลยว่าผมไปซุ่มซ้อมมาไป อ่ะ เฮ้ยอะไรอะเดินติดอะไรอะเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยใส่ตะโขบมาตะโขบมาเฮ้ยเกาะสามป่ะสวย กระทะป่ะ แจ๋ว มันก็ตกโอ้โหกระตุกตอนกระโดดบ้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีการยิงขึ้น เอาวะ ก็มาดีกว่าครับเฮ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่งไม่ใช่คนแน่นอนเชื่อเป็นบอทเฮ้ยมันยิงใครวะ เอ้ยก็มาดิ บอทก็เอาเออเฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ เอส เค เอส ว่ะ อู่กระตุกว่ะ แบบว่าไอ้เหี้ยเว้ย จะลบเกมทิ้งแล้วนะ <laughs> จะลบเกมทิ้งแล้วนะ กระตุกเกิน เฮ้ยเป็นไรอ่ะโอ้สวยนี่ดีกว่าเล่นปืนนี้ดีกว่า เออ โชว์เหนือไปเลย เฮ้ย เออนี่ตั้งออโต้ไป คนวะเฮ้ยใครยิงวะ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมี
วายเซ้าเถียนวันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ตายไปดิเวน ตายไปดิครับตายไปดิครับฮัลโหล เฮ้ยใครยิงวะ ใครยิงวะ คนนี่วะ โอ้ไม่มีตะขบไกลไอเวนสู้ไม่ได้ไม่สู้เอ้าเอ้าเอ้าโอ้โอ้ขอมา ก็ขอมาขอกลับไปเวนโอ้โหสเปรย์แบบนี่ไงโอ้ของจริง เฮ้ยคุณสี่ป่ะได้ละ แชมป์ละ <laughs> แชมป์ละ
ทุกคนแชมป์ละ
โหของจริงว่ะมียาป่ะ สวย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 เฮ้ยคุณหก หก หมอบหมอบก่อนทิ้ง เฮ้ย ทิ้งไป เก็บมา จะตายวงเอาไอ้พ่อลุกแล้ว สวย เฮ้ยเหลือกี่คนน่ะเหลือกี่คนนะครับ เหลือสี่คนว่ะเฮ้ยได้ได้ สี่คนเว้ย เหลือสี่คนว่ะ เราต้องเราต้อง เอาคูณหกใส่นี่เว้ย เออ ก็เล็งเปลี่ยนเป็นคูณสาม ดูนะ เดี๋ยวมันต้องอยู่ข้างในอ่ะผมต้องขับก็อย่าเข้าไปข้างในอ่ะ ไอ้เขาโคตรเสี่ยงเลยอันตรายเยอะหายเลย นั่นใครอ่ะไม่ใช่ โอ้แบบโคตรน่ากลัวเลย อุ้ยอุ้ยยิงกันแล้วอุ้ยใครวะ ไม่ใช่ เฮ้ยยิงกันแล้ว ยิงแล้ววะอู้นัวเนียอ้าวเหลือสามคนนับจังหวะนี้ อุ้ยใกล้ๆเองอยู่ตรงนี้เอง ตรงไหนอะข้างบนข้างล่างเอ้ยข้างล่างอยู่ข้างล่างเหรอข้างล่างหรือข้างบนวะ อยู่ไหนอะฮัลโหลทีม อุ้ยเฮ้ยเจอแล้ว ข้างหน้าบ้านเราเลย นิ่งไว้นิ่งไว้ อย่าออกไปแบบพลีพราม อย่าพลีพราม อุ้ยใจเต้นแล้วใจหัวอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น ตื่นเต้นแล้วครับตื่นเต้น กินน้ำกินน้ำกินน้ำ ต้องสดชื่น เออสดชื่นโอ้โหแค่วงแค่นี้เหลือสามคนไอ้บ้าเอ้ย พวกเองรีบออกมาฆ่ากัน สิ ออกมาเร็วออกมาฆ่ากันเลย เอาแล้วไปยิงกันแล้ว เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเว้ยโอ้โคตรเท่เลยกูยิงไม่โดนเลยสักเม็ดเลยโอ้ เว้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมีที่กันบังอ่ะมันมีที่กันบัง เอ้ยอยู่ที่สูงอยู่ที่สูง เอ้ยเอ้ยโอ้โหอืมแชมป์อ่ะ เฮ้ยแชมป์อ่ะโหฮัลโหลโถทีม ก็แชมป์อ่ะครับอืม โอ้ ก็ง่ายๆแชมป์ครับอืมไม่อยากจะขิงอ่ะ แชมป์ครับอืม เอาแชมป์อีกตาไปดีกว่าแถมให้แถมให้แชมป์อีกตาดีกว่า อืม โชว์เดี๋ยวโชว์ฝีมือ แล้วแต่ภาพมันแบบว่ารับไม่รับไม่ได้เกินไปวะ รับไม่ได้จริง เอาใหม่ อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง เล่นแบบเดิมเลยอีกตาหนึ่ง ปรับภาพก่อนเราต้องปรับปรับภาพก่อนโอ้โหโทรศัพท์โคตรกากเลย นี่ ค่าเฟรมการตั้งค่า frame rate อะตั้งสูงไปเลยครับตั้งสูงไปเลยแล้วก็ที่เหลือก็มาตรฐาน เอาแค่นี้พอดูปึ๊บอ่ะสวยขึ้นทันตาเห็นโอเคต่อ เดี๋ยวเก็บแชมป์สองตาติดให้ดู คนจริง ไม่พูดเยอะหรอกอืม โอ้ยช้าว่ะเออ โหลดช้าว่ะ มาแล้ว ดูดู พอปรับ อ่ะอ่ะ จะให้ดูตอนปรับภาพเท่าไหร่ว่ามัน มันสวยขึ้นด้วย มันไม่ได้พิกเซลเหมือนเดิม โอ้ อัตรายิง ยิงไปฮะ damage ห้าแสนอุ้ย ที่หนึ่งว่ะโอ้ค่าความอร่อยสูงสุดอะ ลงไปเลย ด่านนี้ลงไปเลย กลางเมืองดีกว่า โชว์ให้เด็กมันดู พี่ก็ทำได้เหมือนกันในน้อง โอ้โหมันต้องกลางเมืองแล้ว ที่อื่นแม่งแทบไม่มีเลย กลางเมืองแล้ว อุ้ยอุ้ยกระตุก เอ้ากระตุก ขึ้น โอ้ข้างหน้าเรามีตัว ตรงไหนนี้ ในบ้านโกดังป๋าโถไม่มีของจัดโถ โอ้ what the fuck ลูกซอง โอ้ เอามาให้พ่องเล่นเฮ้ยซะเลยลูกซอง เอามาทำเฮียอะไรทำเฮียอะไรไม่ได้เลย วิ่งดิจะเอ เอวิ่ง เอวิ่ง ลูกซองหน้า ลูกซอง นี่แค่ลูกซองหน้าวิข้างในมีเกาะ เฮ้ย มองซ้ายมองขวานะ ต้องระวังไว้ก่อน ข้างบนมีของ อุ้ยอุ้ย ใจเย็น โอ้โห ลูกซองกันไปสู้ปืนกลไอ้บ้าเอ้ย วิได้แล้ว สวย วิ ควักเด้วควักปืนดิเวน เฮ้ยสกา เฮ้ย อุ้ย เอ็ม เอ็ม โฟร์ มีคนใช้ เอ็ม โฟร์ โอเค เฮ้ยโอ้โห โอ้โหกระตกไอ้เวนกระตก กระตกใหญ่กระตกใหญ่เลย ว่าอยู่ข้างบนน่ะ อยู่บนฟ้าแน่นอนเลยเว้ย แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์บน เฮ้ยเก็บยา อยู่บนนี้แน่นอนเลย เนี่ย โอ้ยโอ้ชนะว่ะ เฮ้ย ของจริงคือเจ็บ โอ้เจ็บมาก เลือดเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้เจ็บมาก เกาะกูแม่งไม่ช่วยแค่ <laughs> มีเกาะอะไรไม่ช่วยอะไรเลย ไอ้เวท โอ้ โอ้ โอ้เจ็บนี่อีกนานนะ ใครยิงเหรอวะ นี่ดีกว่าเฮ้ยโหอะไรเนี่ยไอเวน ออกมาใช้ด้านในเออ เออเปลี่ยน เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเหรอวะอ่ะพวกเองอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยอ่ะ โผล่หัวมาสิขอสักเปี้ยงดิสักเปี้ยงดิไอ้น้อง ขอพี่สักเปี้ยงสิหนูหนู ไหนวะ โอ้มองยากแท้ อุ้ยเงียบแล้วอ่ะเออน่ากลัว <laughs> เงียบแล้วอ่ะฮัลโหลทีม อย่างเงียบดิยิงกันหน่อย บัตรจะได้บัตรเฮ้ยมีเสียง อยู่ฝั่งนู้นน่ะแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ระแวงแล้วไม่กล้าไปไหนแล้วนะ ฮัลโหล เฮ้ยขึ้นได้ป่าวะ เฮ้ย อยากขึ้นอ่ะ เฮ้ย ขึ้นได้นี่ว่ะ เฮ้ยเอาวะเฮ้ยมาดีมาดิครับขึ้นได้แล้ว เฮ้ยน่าเห็นนะ คนมีคน ใกล้ๆด้วย เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนฮะ อยู่ไหนปะ อยู่ไหนฮะ มอบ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 ไปดูสิเราปรับเสียงยัง เอ้ยมันยิง กูตาย โอ้โอ้ทีม เอาแชมป์อีกตาเอาแชมป์อีกตา
เอาแชมป์อีกตา เอาแชมป์อีกตา
โอ้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดเสียงไม่มงไม่มีอะไรก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย บ๊ายบายจ้า